แบบฝึกหัด เจ็ดจุดห้า หน้า สี่สิบสาม นะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ให้นักเรียนระบุความสูง และความยาวของด้านคู่ขนานของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ดับเบิลยู โอ อาร์ เอ็ม นะคะ ซึ่งด้าน ดับเบิลยู โอ ขนานกับด้าน เอ็ม อาร์ นะคะ ส่วนสูงนะคะ คือระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนานนะคะ ซึ่งก็คือเส้น ดับเบิลยู พี นะคะ เราก็จะวัดความยาวของเส้น ดับเบิลยู พี นะคะ ซึ่งเป็นส่วนสูงได้ สามจุดห้า เซนติเมตร ต่อไปค่ะ ความยาวด้าน ดับเบิลยู โอ นะคะ วัดได้ สองจุดห้า เซนติเมตร ต่อไปความยาวของด้าน เอ็ม อาร์ นะคะ ได้เท่ากับ สี่ เซนติเมตร เราก็จะได้ว่าสี่เหลี่ยม ดับเบิลยู โอ อาร์ เอ็ม มีด้าน ดับเบิลยู พี เป็นส่วนสูง ยาว สามจุดห้า เซนติเมตร ต่อไปนะคะ ด้านคู่ขนานนะคะ ซึ่งก็คือด้าน ดับเบิลยู โอ และด้าน เอ็ม อาร์ เป็นด้านคู่ขนานโดยด้าน ดับเบิลยู โอ นะคะ มีความยาว สองจุดห้า เซนติเมตร และด้าน เอ็ม อาร์ ยาว สี่ เซนติเมตร นะคะต่อไปข้อสองนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม พลอย นะคะ โดยด้านรอยนะคะ คือส่วนสูง วัดความยาวได้เท่ากับ สามจุดสี่ เซนติเมตร ด้านพลและด้านยอ เป็นด้านคู่ขนานนะคะ ซึ่งด้านพลยาว ห้าจุดหก เซนติเมตร ส่วนด้านยอนะคะ ยาว หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร เราก็จะได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมพลอย มีด้านรอยเป็นส่วนสูง ยาว สามจุดสี่ เซนติเมตร และมีด้านพล และด้านยอ เป็นด้านคู่ขนานนะคะ โดยด้านพล ยาว ห้าจุดหก เซนติเมตร และด้านยอ ยาว หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร ต่อไปข้อสามนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม เอ็น เอ เอ็ม อี นะคะ โดยด้านคู่ขนานนะคะ คือด้าน อี เอ็น และด้าน เอ็ม เอ ส่วนสูงนะคะ คือด้าน เอ็น เอ นะคะ เราก็จะวัดความยาวของแต่ละด้านนะคะ ด้าน อี เอ็น นะคะ ยาว สองจุดหก เซนติเมตร ด้าน เอ็ม เอ ยาว ห้าจุดหนึ่ง เซนติเมตร และด้าน เอ็น เอ นะคะ ยาว สี่จุดห้า เซนติเมตร เราก็จะได้ว่าสี่เหลี่ยม เอ็น เอ เอ็ม อี มีด้าน เอ็น เอ เป็นส่วนสูง ซึ่งยาว สี่จุดห้า เซนติเมตร มีด้าน อี เอ็น และด้าน เอ็ม เอ เป็นด้านคู่ขนานนะคะ โดยด้าน อี เอ็น ยาว สองจุดหก เซนติเมตร และด้าน เอ็ม เอ ยาว ห้าจุดหนึ่ง เซนติเมตร